เอาหลังนี้ติดอีกแล้วครับผม มาแล้วครับแต้มที่5แล้วครับ โอ้โห ตัวนี้น่าจะเป็นพ่อมันครับมายกครัวเลยครับ <laughs> ไม่ไหวพนังจะกัดอย่างเดียวเลยครับโอ้ อันนี้น่าจะเป็นแม่นี่น่าจะเป็นพ่อนะครับนี่ครับดูครับมายกครัวเลยครับ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ 18 ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็นเจ ด้วย
สวัสดียามค่ำคืนครับ วันนี้ก็ มายามหนูนะครับกับพันเฟสเหมือนเดิมครับ ก็มาตามล่าหาหนูใหญ่พันเฟสบอกดูหมายแล้วไม่มีหนูใหญ่ไม่เจอรอยเลยครับ ก็เมื่อเช้าเราไป เก็บกลับกันก็ได้ หนูแผงนะครับ รุ่นลูกมันนะครับ ก็ถือว่าไซส์ วัยรุ่นนะครับไม่ใช่ไซส์เด็กแว้นนะครับ ก็ปันเฟสบอกว่ามาใหม่นี่ก็ระวังหน่อยนะครับ พอดี พี่ แมวเซานะครับเยอะมากเลยครับแหวกไปเจอเลยครับ เมื่อเย็นนะครับ ก็ใส่บูทกันมาก็ ป้องกันครับ โอ้นี่รอยหนูแท้นะ
ของมันโผล่ไม่ได้โผล่กินหมด
ก็จะเดินยากๆหน่อยนะครับ เลาะต้นมันมาครับ
เอาเรียบร้อย
ฮะ
ได้แล้ว
มาแล้วครับหลังแรกแล้วครับ โอ้มาแล้วหนึ่งแต้มครับ เป็นหนูครัวนะครับ
ท้องขาว
ไม่ใช่หนูท้องขาวท้องขาว <laughs> โอ้มาแล้วแต้มแรกเรา
มันกินนี่ผมเลยนะ
จับตัวไม่ดูหน่อย ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
โอ้ตัวผู้ครับ ปีนี้หนูท้องขาวเยอะมากเลย
ไม่มีหนูพุกเลย
พันเป็กก็ยามอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ข้างหน้าตรงนู้นนะครับ ไป ดูกันเรื่อยๆครับ แต้มแรกแหกหมาน ไม่ลั่นไง ลั่นปะ
ไม่ได้ ใส่ไม่มีตัววิ่งเข้า
ฉีดหัวเชื้ออีกนะครับ หลังเมื่อกี้นี่ลั่นเปล่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงกลับลั่นนะครับ ข้างหน้านู่นนะครับ
เหมือนทางเขาโอ้ย
ไปดูกับลั่นกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวไล่กินหัวเชื้อ
มันเป็นกำลังไล่ฉีดอยู่ครับ โอ้ตรงนี้ทางลื่นนะเว็บ ไม่ใช่ทางใช่ทางวะ
ต้องดัก
โล่งจังเลยตรงนี้
มีตัวผ่านผ่าน ล้อ
เสียงไหนทางขวานี่ไม่ใช่เหรอ ตัวไหนมันได้ดักกลับไอ้ที่เดิมปะ
ไม่ได้ดักที่เดิม
อ๋อ ไอ้ตรงที่ว่าได้ไปเมื่อเช้าไม่ได้ดักเลย
ไม่ได้ ครับ นี่ เชือกตึงเลยนะ
อย่างนี้แล้วมั้ง อยู่ไหม
เอ้าอะไรวะ
โอ้ยไม่อยู่
ไม่น่าใช่หลังนี้หรอกแต่หนูมันร้องนะที่เราได้ยิน
ก็ใช่ดิ
หลังนี้ไม่น่าจะใช่หรอก
มึนเลยมือมีเหรอมึนกลับเปล่า
ไม่มีเลย มัน
ก็ถึงได้ยินเสียงหนูร้องอยู่
ไม่น่าจะใช่หลังนี้หรอกมันเสียงอะไรคุกคักคุกคักป่าอ้อยเลยนะ เนี่ยดูในป่าอ้อยนะหลังนี้มีหลังนี้
ตรงไหน
ในป่าอ้อย
ข้างในเลยอะ โอ้จะรู้ทางมาเลยนะ
ช่วงอะไรทางเขาเล็กสายด่วน
ไม่ได้เป็นทางไปไม่รู้หรอก
เดี๋ยวบ้านกัน ไหนก็ตามล่าหน่อยแล้ว ได้ยินเสียงกับลัง แต่เป็นมั่นใจแล้วปิดนะได้ยินเสียงร้องนะเมื่อกี้นะ เสียงชั้นชั้นชั้นแล้วก็เหมือนไม้อ้อย
เสียงไอ้ คุกคักคุกคักคุกคักเลยอะ เราไม่ได้มาดักด้วยเราก็ไม่รู้กลับอยู่ตรงไหนครับ
แล้ว
อะไรเราขโมยไอ้ขโมยเก่าไง
จะตัดทิ้ง ชึบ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  อ้าวเลยไม่เฉย
เสียงมันอยู่แถวนี้นะ
หลังนี้ก็ไม่ใช่อ่ะเป็นหลังไหน ไหนนะมีข้างล่าง หลังนี้ไม่ใช่ละตามแล้ว ไม่รู้เรื่องไหน นี่
ใช่ไหม
นี่ก็ไม่ใช่นี่ร้านเป้า
เออ ร้านเป่าหลายหลังอะ วางกับเฟสวางให้มันอย่าให้มันติดขี้ยาดิ โดนยาก่อนหมดยังไง
น่าจะหนูน้อยกัดเนี่ยเห็นไหม นี่ไงเจอแล้ว
โอ้ นี่ไงหลังที่ลั่นครับเจอแล้วครับ เดี๋ยวใช้หนูแพงวะ โอ้แผงหนูรุ่นอีกแล้ว นี่ เอ๊ะเรา ไม่รู้แม่ไปอยู่กลุ่มไหนครับ พันเฟสบอกไม่เจอรอยขี้ใหญ่เลยนี่ มาแล้วครับลูกหนูแผง ไซส์วัยรุ่นนะครับ นี่ดูเดี๋ยวให้ดู ผิดกับหนูท้องขาวเลย นี่ดูครับ <laughs> หนูท้องขาวนี่ก็ถือว่าใหญ่นะครับไซส์นี้นะ นี่มาดูนี่ <laughs> นี่ เป็นหนูแผงตัวเมียนะครับ ให้ดูใกล้ๆดูคนนะครับ
ช่องหมุดเข้าหมุดออก
ไซส์ เท่าขวดน้ำโพลิสขวดละ8 บาทนะครับ ของไอ้คิตตันนะครับเนี่ย ไซส์เดียวเลย หมดยัง
หมดแล้วครับ
หมดแล้วไง
หมดแล้ว
ก็รอบแรกเรายามก็ได้มา2 แต้มนะครับ นี่ครับ เฟซบอกกลับหมดละ
ไปช่อง
ไปเดี๋ยวเราไปนั่งพักกันก่อน เราค่อยมายามใหม่ ทั้งหมดก็ดัก14 หลังนะครับ มันเฟซมาก็มืดหาทางไม่ค่อยได้นะครับ สวัสดียามเช้าครับวันนี้ก็ มาเก็บกับดักหนูกันนะครับ ดีวันนี้มาสายหน่อยนะครับไปตัดกระถินให้แพะมานะครับ ก็เช้านี้พันเฟสไม่ได้มานะครับ หลังนี้ครับหลังแรกแล้วครับ อ้าวติดครับผมหลังแรกมาแล้วครับ นี่ หนูแผงครับผมนี่ครับ ไซส์รุ่นๆเลยครับ มาแล้วครับแต้มแรกแหกมาอีกแล้วครับเช้านี้ เฟซเป็นคนมาหาหมายไว้นะครับ แล้วก็มาดักไว้เมื่อคืนผมก็มายามเป็นเพื่อนเมื่อคืนผมก็ได้ไป2 แต้มนะครับ ก็ดักไว้ทั้งหมด14 หลังนะครับ มากับพันด่างครับเป็นเพื่อนครับวันนี้ครับ นี่ให้พันด่างดูกัน เนี่ยหนู เอง <laughs> เอ้าหลังนี้ก็ติดอีกแล้วครับ แต้มที่สองแล้วครับ นี่พูดสายเดียวกันเลยหนู น่าจะเป็น ลูกหนูแผงครับนะครับไซส์รุ่นๆกันเลยครับ หลังที่สองใกล้ๆกันเลย เดี๋ยว ปลดเชือกแป๊บครับ นี่สองแต้มแล้วครับ ไซส์เดียวกันเลย ไปดูกันต่อไปครับ เนี่ยเมื่อวานก็ดักฝั่งนี้ไปแล้วนะครับ ตรงปะอ้อยนี่ครับ เอ้าหลังที่สามมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วโอ้กินหัวเชื้อกะทินะครับ อันนี้เขาใส่ดาวนี่ไปด้วยนะครับวันนี้ครับเมื่อคืน พันเฟสใส่ดาวนี่ผสมไปด้วย เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ พานด่างก็กวนอย่างเลยครับจะกินหนูอย่างเดียวเลยนู่น มาแล้วมาแล้วสามแต้มที่สวยครับ ดังเอา ดังเอา ดังเจอหนูแล้วมั้ง ดังเอา ดัง เอ๊ะ ดัง ยัง เอ๊ะไป โอ้ไม่ไหวเลยพันด่างเรานี่ครับเจอหนูกินหนูเลย ดัง ยัง โอ้แผงใหญ่เลยครับ นี่ครับ สายใหญ่เลย ไป โอ้กองเฟิงกระเด็นหมดเลยครับ นี่ครับแต้มที่สี่แล้วครับ เป็นหนูแผงใหญ่ครับ โอ้ ติดยกครัวเลยครับ หัวเชื้อ นมแมว กลิ่นกะทิบวกกับ <laughs> บวกกับไอ้ดาวนี่สีแดงนะครับ โอ้ตัวนี้ใหญ่สุดเลยครับน่าจะเป็นแม่ของพวกนี้นะครับ นี่ ใหญ่เลยครับพันด่าง <laughs> กัดสกรรมเลยครับเมื่อกี้นี้ครับ เอาแล้วเอาแล้วสี่แต้มมันมาครับ นี่ โอ้ ดูกับผมพี่น้องครับหมานไม่หมานดูเอาครับ นี่ครับ มาแล้วครับสี่แต้มสวยๆครับ โอ้พันด่างนี่ไม่ไหวเลย หลังนี้เก็บยัง เอาหลังนี้ติดอีกแล้วครับผม มาแล้วครับแต้มที่ห้าแล้วครับ โอ้โห ตัวนี้น่าจะเป็นพ่อมันครับมายกครัวเลยครับ <laughs> ไม่ไหวพันดังจะกัดอย่างเดียวเลยครับโอ้ อันนี้น่าจะเป็นแม่นี่น่าจะเป็นพ่อนะครับนี่ครับดูครับมายกครัวเลยครับ นี่ ดูครับพี่น้องหมานไม่หมานครับดูครับ นี่ โอ้ มาแล้วมาแล้วโอ้โหดงหนูแผงหนูใหญ่ทั้งเลยครับนี่ครับ อันนี้ พ่อ อันนี้แม่นะครับ หรือน่าเป็นพวกลูกมันนะครับกลุ่มเดียวกันเลยครับนี่ครับ นี่ กึ่งปลามันกึ่งปลายาคานะครับ เดี๋ยวผมต้องไล่พันดัง <laughs> โอ้ โอ้ คุ้มหมายนี้ครับ5 แต้มนะครับ ไปเดี๋ยวลงข้างหน้ากันต่อครับ ไม่ไหวเลย <laughs> พันดังเรา โอ้มาเลยครับ แต้มที่6แล้วครับเป็นหนูทองขาวครับ โอ้หมานครับ สูตรนี้ได้ผลครับ นี่หนูทองขาวครับแต้มที่6ผมก็จำไม่ได้กลับอยู่ตรงไหนมั่งนะครับ6 แต้มแล้ว ไม่รู้ขมวดเก่าขมวดใหม่เลยครับ นี่ดักมาตรงนี้ พันด่างก็จะกินหนูเดียวเลย เดี๋ยวถ้าไม่เจอต้องโทรถามพันเฟซครับดักตรงไหนมั่งครับ รอยคุยไม่ดัก ที่7ไม่ลั่นครับ โอ้มีรอยหนูมากินหนูเล็กนี่เป็นหนูเล็กกินครับแทะเลย โอ้มีรอยขมวดอีก แบบนี้ก็ไม่ลั่นน่าจะเป็นหนูเล็กมาครับ คุ้มค่าจริงครับไม้นี้ ย่องแต่จะกัดหนูอย่างเดียวแหละพันด่างนะครับ ไม่ยอมหาเลยครับ จะเอาแต่ไหนกัดอย่างเดียว ไม่ลั่นครับหลังที่9เรา นี่รอยหนูมากัดใหม่ครับ อุ้ย ดูขี้ครับขี้เก่า รอยกิน เกาหลังก็เหลืออีก5หลังครับยังหาไม่เจอครับ ตอนนี้ผมเจอกับ10หลังแล้วอีก4หลังยังหาไม่เจอนะครับ นี่ลั่นเปล่า ลูกพันเพชรดักตรงไหนมั้งจำไม่ได้ครับ10เหลืออีก4หลังยังหาไม่เจอเลย คุ้มจริงครับไม้นี้ครับ ครับก็ จะมาสรุปยอดให้ดูนะครับ ก็ได้มาทั้งหมดนะครับตรงนี้1แต้มนะครับ นี่ครับ2แต้มครับ นี่น่าจะเป็นพ่อนี่น่าจะเป็นแม่นะครับ2นะครับ3 4 5 6นะครับก็ดัก14หลัง หากลับไม่เจอหลังนึงครับไม่รู้พันเพชรดักไว้ตรงไหนนะครับ ก็นี่ครับ6แต้มเลย1 2 3 4 5 6อันนี้ยกครัวเลยครับติดเรียงกันเลยครับตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็หมานอยู่ครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะมาซ้ำอีกนะครับเพราะว่าไอ้หลังที่ผมไม่ได้ถ่ายดูเนี่ยลั่นเปล่าก็หลายหลังเหมือนกันครับ นี่ดูครับสวยๆนะครับ นี่ครับยกครัวเลยครับ <laughs> ไปโอเคครับผมคลิปนี้ก็ลาไปเพียงนะผมจากทีมงานพันป่าเจครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้กำไม่หมดเลยครับหมานอยู่ มัน วันนี้ <laughs> ติดดับติดดีเลยครับสุดยอดนะครับวันนี้ครับ เห็นความหมานครับไหม หนูแพงนะครับก็ถล่มได้นะครับ คุ้มค่าเลยครับ